ตอนนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่ Shephard นะคะ ลองดูบรรยากาศรอบๆเห็นไหมคะ ขนาดโควิดนะแบบอยากบอกว่าคนเยอะมาก ทะเลที่นี่ค่อนข้างสวยเลยดูบรรยากาศแบบว่าสวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวของที่ Clearwater ที่ฟลอริดา วิวแบบลมบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปุ้ยกินอะไรบ้างที่ร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองถ่ายให้ดูแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
ปุ้ยก็สั่งอาหารเป็นปลานะคะ แล้วก็สลัดนะคะ ตรงนี้ก็มีปลา มีน้ำสลัด แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ อาหารเขาอร่อยค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ เผื่อใครได้มาแถวอเมริกาแถว Shephard Clearwater ค่ะ
นี่ก็บรรยากาศข้างหลังนะคะ เป็นไงบ้างข้างหลังสวยงามมาก ลมแรงมากเลยอยากบอกผมเผมนะคะไม่ต้องคิดมากเลยนะคะถ้าเกิดคุณทำผมมาสวยนี่ผมไปหมดเลยค่ะแบบว่าประมาณว่าตลกมากนะคะรอบสวยงามมากเลย เราสามารถเล่นเจ็ตสกีนะคะ เช่าได้ด้วยนะคะ โอ๊ยผมไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูในตอนต่อไปในเดี๋ยวลองดูรอบข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ
ตรงนี้นะคะนกก็ชอบอยู่ข้างบนหลังคานะคะนกที่นี่ก็สวยงามสีสันมาสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนบรรยากาศรอบๆนะคะ มาดูเลยนะคะ ส่วนมากนะคะฝรั่งเขาชอบนอนอาบแดดเนี่ยค่ะ ก็ชุดว่ายน้ำของเขาเนาะก็จะไม่ค่อยเหมือนคนไทยเท่าไหร่ บรรยากาศของเขาเด็กๆของเขาเนี่ยเห็นไหมคะเขานอนอาบแดดกันอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศไม่เหมือนไทยเนาะ คนไทยของเราจะใส่เสื้อผ้าปิดมิดชิด แต่ฝรั่งเขาเปิดเผยนะคะ ก็เต็มที่ค่ะจัดเลยค่ะ นี่ก็บรรยากาศร้านรอบๆค่ะ สวยงามมาก ก็มาแนะนำให้ดูค่ะ